พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้นะว่า นะภิกขเวพุทธวจนังฉันทโส อาโรเปตปังโยอาโรเปยะอาปัตติทุกตตัสสะ นี่คืออาปัตติที่คืออาบัติอาบัติทุกกฎ ถ้ายกพุทธวจนะขึ้นฉันทโสคือขึ้นตามใจ แต่ตรงเนี้ยมันตีความหมายแต่ละคนมันเข้าใจไม่เหมือนกัน อันนี้คือพุทธวจนะล้วนๆแต่ภาษาไทยตรงเนี้ยไม่ใช่พุทธวจนะนะ อันนี้เขาแปลว่าภิกขุทั้งหลายภิกขุไม่พึงยกพุทธวจนะขึ้นโดยภาษาสันสกฤตดูตรงนี้ก่อนนะ แล้วมาดูบาลี พุทธวจนะเนี่ยไม่มีคำว่าสันสกฤตเลย สันสกฤตตรงเนี้ยเขาแปลมาจากคำว่าฉันทโส ฉันทโสเนี่ยคือ อาจจะแปลว่าโคงฉันกาบกอหรือยกขึ้นตามใจ อย่างเงี้ย ถ้าเรากล่าวอ้างว่าเนี้ยคือพุทธวจนะเนี่ย ภาษาไทยเนี่ย ถ้าเป็นภิกขุนะโดนปรับอาบัติทุกกฎ รูปใดยกขึ้นต้องอาบัติทุกกฎ โยอาโรเปยะอาปัตติทุกตตัสสะ อาปัตติทุกตตัสสะนี่คืออาบัติทุกกฎ โดนปรับอาบัตินะถ้าภิกขุรูปใดก็ตามมายกบอกว่าเนี่ยคือพุทธวจนะภาษาไทยเนี่ย ตรงนี้แหละความเข้าใจของเราเนี่ยมันต่างกัน แล้วถ้าเขาบอกว่าภาษาไทยเนี่ยคือพุทธวจนะ แล้วถ้าข้างในมันเป็นภาษาอังกฤษอะพุทธวจนะไหม ถ้าเป็นภาษาเขมรล่ะ ถ้าเป็นภาษาลาวล่ะ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยอนุชานามินี่คืออนุญาต ให้เล่าเรียน เล่าเรียนคือปริยาปุนิตุนติเนี่ยแปลว่าเล่าเรียน พุทธวจนะ ตามภาษาเดิม พุทธวจนังเนี่ยคำของพระองค์สกายะแปลว่าของตน นิรุตติยาก็คือภาษา ถ้าเราอยู่ประเทศไทยเราก็ต้องศึกษาพุทธวจนะในภาษาไทยถูกไหม ถ้าอยู่ อเมริกาอยู่อังกฤษก็ศึกษาตามภาษาอังกฤษถูกไหม ถ้าอยู่ประเทศลาวก็ศึกษาตามภาษาลาวอยู่พม่าอยู่ศรีลังกา อยู่ประเทศไหนก็ศึกษาตามภาษาของตนแต่อย่ามาบอกว่าเนี่ยคือพุทธวจนะ อันเนี้ยมันคือการแปลมาให้เราศึกษาอีกทีนึงซึ่งมันจะแปลผิดหรือแปลถูกไม่รู้อ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องกลับไปดูเนี่ยภาษาบาลีคือคำของพระเจ้าอีกทีนึง พระพุทธเจ้าบอกให้เราใช้หลักมหาประเทศ คือมีพระเนี่ยอ้างว่าเนี่ยฟังมาจากพระเจ้าโดยตรงเลยว่านี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัยนี้เป็นคำสอนของพระศาสดา ประเด็นแรกนะ ประเด็นที่สองเนี่ยหากมีภิกขุในธรรมวินัยกล่าวนี้ว่าในอาวาสชื่อโน้น ไปเจอวัดวัดนึง มีสงฆ์อยู่พร้อมด้วยพระเถระพร้อมด้วยปาโมกข์ปาโมกข์นี่คือประธานสงฆ์เจ้าวาด ข้าพเจ้าได้สดับมาเฉพาะหน้าสงฆ์ว่านี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัยนี้เป็นคำสอนของพระศาสดา กรณีที่สาม อาวาสชื่อโน้นมีภิกขุเป็นเถระอยู่จำนวนมากเป็นพหูสูตรด้วยนะ เรียนคัมภีร์ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกา ข้าพเจ้าได้สดับมาเฉพาะหน้าพระเถระเหล่านั้นว่านี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัยนี้เป็นคำสอนของพระศาสดา ประเด็นที่สี่ ในอาวาสชื่อโน้นมีภิกขุเป็นเถระอยู่รูปหนึ่งเป็นพหูสูตรเหมือนกัน ทั้งสี่กรณีเนี้ย พระองค์บอกว่าเธอทั้งหลายไม่พึงชื่นชมไม่พึงคัดค้าน คำกล่าวของผู้นั้น พึงเรียนบทและพยัญชนะเหล่านั้นให้ดีแล้วพึงสอบสวนลงในพระสูตรเทียบเคียงดูในวินัย ถ้าบทและพยัญชนะเหล่านั้นสอบลงในสูตรก็ไม่ได้ เทียบเข้าในวินัยก็ไม่ได้ พึงลงสันนิษฐานว่านี้มิใช่พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแน่นอน และภิกขุนี้รับมาผิด เธอทั้งหลายพึงทิ้งคำนั้นเสีย ถ้าบทและพยัญชนะเหล่านั้นสอบลงในสูตรก็ได้เทียบเข้าในวินัยก็ได้ พึงลงสันนิษฐานว่านี้เป็นพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแน่นอนและภิกขุนั้นรับมาด้วยดีเธอทั้งหลายพึงจำมหาประเทศนี้ไว้